เดินระวังนะแก ลูกฉัน
ดูสิจัก ผู้หญิงอะไร มีลูกกับกระเทย
ทำไมล่ะคะ มีลูกกับกระเทยเนี่ยมันเป็นหนัก กระบาลพวกเธอเหรอ
แหมอีบาสเมื่อก่อนยังวิ่งตามผู้ชายอยู่เลยนะ ผิดเพศยังไม่พอ เดี๋ยวนี้ผิดเป็นนายกระเทยด้วยเหรอ
แกคงอิจฉาฉันสินะ ที่เมื่อก่อนมีผู้ชายวิ่งตามฉันตลอดเลย <laughs> ขอโทษนะคะ ที่ทำให้เธอกินแห้วอยู่ตลอดเลยอะ
อีบาสอีกระเทยผิวในทำผู้หญิงท้องจะกล้าปากดีอีกนะ
อะหรือว่าอยากจะมีลูกกับฉันอีกคน เอาไหมเอาไหม
บาสใจเย็นก่อน อย่าไปสนใจพวกนี้เลย เราไปกันเถอะ
แหมตอนพี่ตามจีบอะเมื่อก่อนอะทำไปเล่นตัวซะนานเลย แล้วก็ไปได้กับเธอเนี่ยนะ
ก็เพราะผู้ชายแบบพี่สันดานแบบนี้ไง
อีกเธอพูดอะไรอะพูดมันดีๆหน่อย
อ่ะทำไม เดี๋ยวจับทำผัวซะหรอกปะ นึกว่าจะแน่เฮ้อไปกันเถอะชะนีน้อย นี่จีน ฉันจะทำเล็บสีอะไรดีด่ะ ลูกฉันใกล้คลอดแล้วด้วย ฉันจะเอาไปโชว์ลูกอ่ะ
สีไหนก็ได้แหละ ลูกน่าจะชอบหมดนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนึกว่าพ่อพาแม่มาทำเล็บ ที่ไหนได้ แม่พาพ่อมาทำเล็บว่ะ
มึงไม่จบใช่ไหมมึงไม่จบใช่ไหม
ทำไม
ทำไมเธอต้องมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องของเราด้วยอ่ะ
ก็มันขัดลูกกระตา ผู้ชายบนโลกไม่ตั้งเยอะแยะทำไมต้องคว้าอีบาสมาทำพ่อด้วย
ฉันเลือกมีลูกกับบาสเพราะว่าบาสเป็นคนดี และฉันเชื่อว่าลูกที่ออกมาเนี่ย ก็จะภูมิใจที่มีบาสเป็นพ่อเหมือนกัน
พ่อเหรอ พ่อหรือแม่จ๊ะ
ไม่ว่าลูกของฉันจะออกมา แล้วเรียกบาสว่าพ่อหรือแม่ ฉันก็ภูมิใจที่ฉันมีลูกกับบาสว่าแต่เธอเถอะ เก็บมดลูกไว้เจอคนดีๆบ้างนะ ไม่ใช่เที่ยวแจกให้ผู้ชายไปทั่ว
แล้วได้ข่าวว่าแอบไปกุ๊กกิ๊กกับพ่อหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยไม่ใช่เหรอแก
วินมอไซค์อะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
จะวิ่งก็วิ่ง
นั่งรอตรงนี้สักครู่นะคะ
ได้ค่ะ อีนาวอีนางนาวนี่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
มึงนาว
ไม่ใช่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
นั่นแน่อีนางนาวไม่ต้องมาตอแหลแล้วจ้าไปทำอะไรที่โรงพยาบาลคะ
ฉันไม่สบายปวดหัว
ปวดหัว แต่นี่มันแผนกคนท้องนะจ๊ะ
เออ ฉันคงมาผิดอ่ะ ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวจะไปไหนจ๊ะ ไปท้องกับใครมา
ก็ไอ้จากวินมอไซค์อ่ะ มันทำฉันท้องแล้วมันไม่รับผิดชอบอ่ะ พี่
อ้าวว่าไง
ฉันท้องอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่ลูกกูละมึงไปกับใครมามั่งก็ไม่รู้
เฮ้ย เดี๋ยวดิ พี่จากลูกพี่อ่ะ
กูว่าแล้วไง
แกใจเย็นๆก่อนนะ
มันทำฉันไม่รักก็ทิ้งอ่ะไม่รับผิดชอบสักอย่างอ่ะ
สมน้ำหน้า
บาส โอเค
ลงงี้นะฉันเอากระเทยเป็นผัวดีกว่า
โอ้โห ไม่มีกระเทยคนไหนจะยอมเป็นผัวเธอละจ้ะ
ก็แกไง
เฮ้ยมาสี ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
ที่กับจีนแกยังทำได้เลยอ่ะดูดิ
บาสไม่ได้ทำอะไรเลยฉันแค่ขอสเปิร์มบาสมาน่ะฉันใช้วิธีฝากไข่ ฉันอยากมีลูกแต่ฉันไม่อยากให้ลูกต้องเจอพ่อแย่ๆอ่ะ ฉันก็เลยขอสเปิร์มบาสมา โดยวิธีฝากไข่
งั้น พวกแกสองคนก็ ไม่ได้มีอะไรกันเหรอ
ไม่บัตรสีฉันจำเป็นที่ไหนล่ะ
งั้นทำไมแกไม่บอกคนอื่นน่ะ
ไม่ต้องอธิบายหรอกแค่ลูกฉันน่ะรู้ว่าเกิดกับบาสและฉันก็พอแล้ว
ฉันอิจฉาพวกแกอ่ะ อย่างน้อยลูกแกก็มีพ่อ
อะไรนะ
แกเป็นพ่อของลูกฉันไม่ได้หรอ
ไว้อย่ามาเข้าใกล้ฉันใจชะนีปล่อยไป ห่าง
พ่อบุญธรรมก็ได้บาส
ไม่จ้ะไม่จ้ะฉันอยากมาแตะ
คนหนึ่งไหมนะคนหนึ่ง
No no no
คนเดียวเอง
no จ้ะลูก
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ